สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามที่เคารพครับกลับมาที่ช่อง Cryptony Channel อีกเช่นเคยเนาะใน อี พี นี้ผมก็ใช้เรือประจันบานรอตนี่ของ สหราชอาณาจักร ก็จะให้เรียกไงเดีย เอช เอ็ม เอส Rodney นะครับ จริงๆก็เป็นเรือลำหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ใช้ได้ดีเลยทีเดียวเพียงแต่ว่า ใครที่ใช้ เอช เอ็ม เอส Rodney อยู่บ่อยๆก็คงจะทราบดีนะครับว่า เรือลำนี้เนี่ยเขามีแสนยานุภาพในการทำลายล้างที่สูงจริงแต่เป็นเรือที่ช้าสุดๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าให้เทียบกับ ดันเคิร์กที่เป็นเรือประจันบานของฝรั่งเศสกับ รอตนี่ลำนี้เนี่ย คือมันก็มีได้อย่างเสียอย่างนะครับ ใช้แทนกันได้ไหม ก็ใช้แทนกันได้ครับประสิทธิภาพในการทำลายล้างพอๆกันเพียงแต่ว่า ดันเคิร์กเนี่ย จะมีสัญญานุภาพประสิทธิภาพในการทำลายล้างที่น้อยกว่ารอตนี่ เนื่องจากว่าดันเคิร์กเนี่ยเขามีตัวป้อมปืนหลักอยู่ สอง ชุด ก็คือ สอง ตัวขออภัยนะครับ แล้วก็รอตนี่เนี่ยจะมี สาม ถ้าเกิดสังเกตให้ดีๆ อย่างไรก็ตามเนี่ย เรือดันเคิร์กเขา ทดแทนจุดอ่อน จุดด้อยด้วยความเร็วที่มากกว่ารอตนี่ในขณะที่รอตนี่จะช้ากว่า ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านผู้เล่นนะครับว่าใครถนัดแบบไหน แต่ว่าใน episode นี้เนี่ยผมใช้รอตนี่เหตุผลก็เพราะว่าจะมาดูกันว่า ความคล่องตัวในการเคลื่อนที่เนี่ยเป็นอย่างไรสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วยังไม่ได้ซื้อ เอช เอ็ม เอส Rodney มาใช้ก็สามารถมาดู อี พี ดี ได้นะครับ ก็อย่างที่เห็น เรือรอตนี่ลำนี้เนี่ยจริงๆความเร็วเขาจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นอต ตามสเปคโดยที่ยังไม่มีการเปลี่ยนธงชาตินะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมไปใส่ธงชาติบราซิลก็จะเพิ่มความเร็วมานิดนึง จากที่อยู่เลขสองตอนนี้ก็ขึ้นมาเลขสามอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือเป็นสามสิบประมาณสามสิบถึง สามสิบสอง นอตประมาณนี้ครับ เอาล่ะตอนนี้ผมก็ กำลังจะเบี่ยงขวา ไปจัดการกับเรือที่ผมพอจะจัดการได้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่า เพื่อนผมเนี่ยเขาจะไปทางฝั่งซ้ายดังนั้นผมขอมาทางขวาบ้างดีกว่า แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดดูที่จอเรดาร์ให้ดีผมก็ โอกาสเสี่ยงถูกยิงก็เยอะนะครับเห็นไหมครับว่า ตอนนี้เนี่ยพรรคพวกทีมแดงเขามาทางฝั่งตรงหน้าของผมที่อยู่ ทางด้านขวาณตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นด้านซ้ายของเขาอ่าตอนนี้มีเรือพิฆาตเขานำมาแล้ว มาไวมาก ดังนั้นสิ่งที่ผมจะต้องทำก่อนเลยก็คือจัดการกับเรือพิฆาตลำนี้ แน่ขยับมาซะอย่างนี้ก็เสร็จผมนี่ครับ เพราะว่าเรือประจันบานนั้นช้าอ่าแต่เขารู้ทันรู้ทัน หลบครับหลบอ่า งั้นก็ผมก็หลบบ้างไม่เป็นไรสบายสบายถ้าเกิดว่าเขาหลบผมก็ต้องหลบครับผมจะไป เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะจะไป เผชิญหน้าไปเสนอหน้าก็เรียบร้อยดีครับเกมนะเพราะว่าเขาทยอยมากันแล้ว มีเรือพิฆาตคุ้มกันสองลำแล้วก็รู้สึกที่ผมเห็นก่อนหน้านั้นประมาณสัก แวบหนึ่ง น่าจะเป็น คองโกหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ คองโกนี่ก็เป็นเรือประจันบานสัญชาติญี่ปุ่นลำหนึ่งที่ผมชอบใช้ เพียงแต่ว่าในความที่สัญญานุภาพเขาทรงพลังจริงมากกว่ารอดนี่แล้วก็มากกว่าดันเคิร์ก อยู่ประมาณสองเท่าเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะชนะได้เสมอไปนะครับ เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าคองโกเนี่ย การที่เราจะใช้สัญญานุภาพของตัวปืนให้เต็มที่ ใช้ประสิทธิภาพของเขาออกมาให้สุดเนี่ย เราจะต้องหันข้างยิงหรือแล่นในแนวทะแยงแล้วเรือของฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาก็ทำมุมได้เหมาะสม ที่จะทำให้เราสามารถที่จะยิงได้สี่ป้อมปืนในครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าเขาเป็นหน้าสองหลังสองแต่ว่ารอตนี่เนี่ยจะเป็นหน้าสาม หลังไม่มี ซึ่งตามปกติเนี่ยเรือประจันบานทั่วไปถ้าในในเกม Battle of Warship เนาะ คือคือจริงๆมันก็เอามาจากในประวัติศาสตร์จริงๆนะครับก็คือว่าเรือรบโดยทั่วไปอ่ะ เขาจะมีการแบ่งป้อมปืนหลักไว้ทั้งหมด ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง ขึ้นอยู่กับว่าเขาดีไซน์มาแบบไหน แต่ถ้าเกิดว่าโดยทั่วไปที่เขาฮิตกันก็คือหน้าสองหลังหนึ่ง แบบที่ ท่านผู้เล่นหรือว่าท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นในแบบเรือยามาโตะมุซาชิ ยู เอส เอส South Dakota อะไรแบบนี้ครับมิสซูรีไอโอวา จะสังเกตเห็นว่าปืนหลักของเขาเนี่ย ด้านหน้าเขาจะเป็น สอง เอ่อสองตัวแล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่ง อย่าง ลำนี้เนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยก็คือข้างหน้าผมสรุปคือไม่ใช่คองโกนะครับแต่จะเป็น ไอ จี เอ็น นากาโตะซึ่งก็เป็นเรือประจันบานที่อมตะลำหนึ่งของญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าสังเกตดูให้ดีๆตามสเปคใน Battle of Warship นะครับถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่ชอบเปรียบเทียบสเปคเรือในเกมเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า ตัวป้อมปืนหลักของ ของเขาเนี่ย จะมีอานุภาพการทำลายล้างที่มากกว่ารอตนี่เยอะนะครับใกล้เคียงกับคองโกแต่น้อยกว่า แต่เห็นจุดอ่อนเขาไหมครับ จุดอ่อนเขาก็คือในขณะที่ผมอยู่ด้านหลัง แล้วเขาก็หันหลังให้ผม เขาจะสามารถยิงผมได้แค่เฉพาะ ป้อมปืนหลักที่อยู่ด้านหลังเท่านั้น เขาไม่สามารถที่จะหันด้านหน้า ให้กลับมาด้านหลังเพื่อยิงสนับสนุนผมได้นอกจากหันข้างเท่านั้น ทีนี้เนี่ย พอผมอยู่ในมุมด้านหลัง แล้ว ด้วยความที่รอดนี่เนี่ย มีป้อมปืนหลักอยู่ด้านหน้าหมดเลยทั้งเกิดทั้งหมดสามตัวอย่างที่เห็น ผมก็สามารถที่จะ จัดการกับนากาโตะ หรือว่าคองโกได้แบบเต็มสูบเลยสบายๆ เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ข้างหน้าหมดแล้ว ผมก็จัดการได้สบายเลยครับ นั่นหมายความว่าการยิงสองป้อมด้านท้ายของเรือประเภทนี้เนี่ย คือเป็นอะไรที่ธรรมดามาก แบบว่าแทบจะไม่ส่งผลอะไรเลย เห็นไหมครับ อย่างกรณีนี้เนี่ยจริงๆเขายิงผมได้นะสี่ตัวของคองโก สรุปก็คือที่ผมมองเมื่อตะกี้นี้มันมันคือคองโกนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่า ลำที่ผมยิง จัดการไปช่วยจัดการไปก่อนนะเนี่ยไม่ใช่คองโกแต่เป็นนากาโตะที่ตามท้ายคองโกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อเนาะเมื่อกี้นี้ผมบอกว่าจริงๆเนี่ยคองโกลำที่ผมซูมไป เขาสามารถที่จะยิงผมได้ทั้งหมดสี่ตัวด้วยปืนหลักสี่ตัวของเขาเนี่ยเขาสามารถทำได้แต่ว่ามันติดภูเขา ในกรณีที่มันไม่ติดภูเขาเนี่ย เขาสามารถยิงได้เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ ตัวปืนหลักของเขาแล้วก็มุมในการแล่นของเขาเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่เหมาะสม คือง่ายๆคือว่า เขาหันข้าง เขาหันข้างไปเกือบเก้าสิบองศา ซึ่ง ในเนี้ย คนที่ใช้พวกนากาโตะหรือว่าคองโกอ่ะ จะทราบดีว่าแค่กะเอ่อแค่หันข้าง สี่สิบห้าองศาก็สามารถที่จะยิง ได้ทั้งหมดเอ่อสี่ตัวเลยแบบสบายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าลำนี้คือใครอ๋อคองโกจมไปแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกครับผมในกรณีที่ กรณีที่คองโกกับนากาโตะเนี่ยจะอ่อนแอเนี่ยมันจะมีอยู่ สองกรณีกรณีแรกก็คือว่า มีเรือศัตรูอยู่ด้านท้าย แล้วเราไม่สามารถที่จะ เบี่ยงใช้ลำกล้องได้ทุกตัวอ่าอันนี้คือ weak point จุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองที่ผมลืมบอกก็คือว่า เรือคองโกกับนากาโตะรวมไปถึงเรือประเภทอื่นที่มีป้อมปืนหลักหน้าหลังเมื่อถูกล้อมโดยข้าศึกก็จะเจอปัญหาหนักพอๆกันครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยคือก็จะต้องบริหารจัดการช่วงระยะเวลาที่จำกัดเมื่อข้าศึกล้อมในการจัดการกับเรือที่อยู่ข้างหน้าข้างหลังทางซ้ายทางขวา คือเอาง่ายๆครับผมว่า ต่อให้มีแสนยานุภาพมากขนาดไหนแต่ถ้าเกิดว่า ถูกฝ่ายตรงข้ามเขาล้อมไม่หมดแล้วเนี่ยก็โอกาสรอดก็ไม่ต้องพูดถึงครับ คือหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าอ๋อมันก็แน่นอนอยู่แล้วนี่นาเพราะว่า เมื่อถูกล้อม มันก็โอกาสรอดมันก็ไม่มีใช่คือที่ผมพูดผมไม่ได้หมายความว่า ถูกล้อมหน้าหลังซ้ายขวาเหนือใต้ออกตกเฉียงเหนือเฉียงใต้อะไรแบบนั้นแต่ผมหมายถึงว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือในสถานการณ์จริงๆอ่ะ เราอาจจะ ถูกดักสองทางซ้ายขวาที่อยู่ข้างหน้าอะไรแบบเนี้ยแค่โดนแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วหรือว่า เรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันสองลำเขาไม่ขยับเขยื้อนไปไหนแต่เราเผลอไปอยู่ในทางเขาอะ นั่นแหละก็เรียบร้อยเหมือนกันนั่นคือความหมายที่ผมกำลังจะสื่อว่า เมื่อเราถูกดัก แล้วถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามอ่ะเขามีมากกว่าหนึ่งลำอ่ะ ต่อให้ ดีแค่ไหนยังไงก็ไม่รอดครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยคือ เขาจี้จุดเราได้ ตรงมากเพราะว่าหนึ่ง ผมเคยเจอกรณีแบบนี้ใช้เรือคองโกนี่แหละ แล้วข้างหน้าเนี่ยเขาเป็นดันเคิร์กกับ Royal Sovereign ซึ่งเป็นเรือสัญชาติอังกฤษเขาก็ Royal Sovereign เนี่ยมันก็เป็นเรือที่ มีป้อมปืนหลัก หน้าหลังอย่างละสองเหมือนกันแต่ว่าสัญญานุภาพน้อยกว่าดันเคิร์กจริงไม่เถียง แต่ด้วยความที่เขาอยู่คู่กับดันเคิร์กก็เท่ากับว่า สัญญานุภาพอานุภาพในการทำลายล้างของป้อมปืนของเรือสองลำยังไงมันก็ต้องมากกว่า เรือคองโกหนึ่งลำอยู่แล้วครับผม นั่นก็คือที่มาว่าดังนั้นเนี่ยใครที่ใช้เรือคองโกนากาโตะ รวมไปถึงเซาท์ดาโกต้า อย่าชะล่าใจคิดว่าเรือของตัวเองเนี่ยทรงพลัง และจะชนะ ได้ทุกสถานการณ์ผมบอกเลยไม่จริงครับ อันนี้คือใครที่เล่นมาหลายปีก็คงจะทราบดีแล้วแต่ว่าอันนี้ผมก็อยากจะมา เตือนแล้วก็มาแนะนำแนวทางให้กับท่านผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งจะโหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันนะครับว่า เราเล่นเราก็ต้องเล่น อย่างชาญฉลาดมีสติแล้วก็มีไหวพริบครับ โอเคแล้วในที่สุดสมรภูมินี้ก็จบลงด้วยดีทีมผมชนะตามเคยนะครับสวัสดีครับ